เอ้ยเอ้ยคำเตือนนะ รายการนี้มีคำหยาบคายและอาจมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ไม่เหมาะกับเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะ เออ เด็กๆไม่ควรรับชม
ก็แล้วก็แล้วก็กราบสวัสดีมิรักชาวสล็อตทั้งหลายกันด้วยนะจ๊ะเฮ้ยวันนี้เราก็อยู่กับไอ้ฮู้ตัวเดิมนะจ๊ะสล็อตสาวบาทนั่นเองนะจ๊ะทุกคนจ้าอ้าววันนี้ละฮู้ก็เรามาอยู่ในหน้าละเกมกิเลนนะจ๊ะทุกคนจ้าก็ตามกลุ่มมาเลยจ้ะอ้ากลุ่มเราก็เป็นกลุ่มที่ แจ้งและอัตราการแตกง่ายแตกดีหรือเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมนะจ๊ะอ่าให้ทุกคนได้รู้ว่าช่วงเวลานี้นะเกมไหนมันแตกดีเอออยากให้เราเราไปตามกันเนาะทุกคนเนาะไปหาลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคอมเมนต์แรกคอมเมนต์แรกจะขอย้ำว่าคอมเมนต์แรกเราไปกดกันด้วยนะจ๊ะเออไปไอ้เข้าเกมกันดีกว่า อืมระบบทุนมาสองร้อยบาท มา เริ่มกันที่ bet คีดีกว่าง่ายดีละ auto ไปละแปดสิบไปจ้ะ มา บาลากลักไปก่อนเอ้ยกดเองดีกว่า ไม่อันนี้ละเปิดเทอร์โบมา ไปเออสวย combo ยังไงยังไงสวยงามเคดอกนี้เรียบร้อยสิบแปดบาทแล้วก็ยังมีต่ออยู่ยี่สิบสองบาท ไปจ้ะเฮ้ยวายสองตัวสามตัวเรียบร้อยจะแปดสิบสี่บาทเอ้ยเป็นละวละก้อนโตไปที่เปิดมาก็ถือว่าสวยงามอร่ามช่ำนะจ๊ะทุกคนจ้ะ เปิดมาเหมือน combo จะดีเนาะแต่ก็ได้แค่เหมือนแหละ combo ก็ดีเลือกเกินแต่มันไม่มีคูณไงมันเสียดายไงเออ ถ้ามันมีคูณแล้วมันจะไม่เสียดายขนาดนี้หรอก ไป แต่เอาจริงนะอัตราการจ่ายก็ไม่ต่างจากเกมที่มีคูณนอกหรอกเออเอาจริง โอ้โหวายส่งตัวไม่เชื่อม เสียดายตัง กำลังมัน ราคาที่เป็น เอฟ ซี หัวเราเม้นแบบเม้นอะคอมเมนต์ใต้คลิปของฮุกได้ไหมจ๊ะทุกคนจ้าอยากก็รู้เหมือนกันว่าฮุกแล้วมี เอฟ ซี อยู่หรือเปล่า เออหรือว่าคนติดตามมันหายไปไหนหมดทำไมวิวมันตกจังเลยเออ เกมไหนฮุกก็เล่นแล้ววิวก็ไม่มีอะเงียบเหงาห้าวนอนมาก อืมมัน combo ได้เรื่อยๆหนุ่มยัง combo ได้เรื่อยๆแล้ว combo สวยๆงามๆไปดิโอ้ยถูกใจฮุกแล้วซะเหลือเกิน combo แบบนี้เรียบร้อยจะ scatter มาแล้วสองตัวยังไงอีกตัวหนึ่งโอ้โหแล้วก็หมด คือกะไม่มีที่ว่างให้น้องลงเลยใช่ไหมอีกตัวนึงอะ ถ้าเราเล่นกันไปก่อน ดูสงก้อนว่ามันจะซ้อนตอนไหนแฮะ อุ้ยวู้วายเต็มแห้งเลย โอ้ยไม่ใช่เต็มแห้งหรอกเต็มช่องเต็มแถวเดียวอะตะเกียโอ้โห อุ้ยแตกมาได้ซาใจโหกมากเออ ถึงจะจ่ายไม่แพงแต่ combo แต่ละตัวที่มันมาเนี่ยแบบยังโหด ยังไงโอ้ยนึกว่าจะมีคนต่ออ้าวหกข้อปรับ bet แล้วก็ auto ปรับ bet แล้วก็ auto นะจ๊ะทุกคนจ้าไป bet ห้าไปเลยจ้ะทุกคนจ้า bet ห้าก็ auto ละห้าสิบไป มา ยังไงล่ะจะสวยงามเคดอกนี้เรียบร้อยเชื่อมกับอะไรโอ้แล้วก็ไม่มี แล้วนึกว่าจะมี combo อะไรเรียบร้อยจ้ะ แล้วก็เรียบร้อยอีกมีไว้สองตัวเชื่อมกับ เอแน่นอนเรียบร้อยจ้ะแถวสองต้องมีสิบสิบตกลงมาจริงๆด้วยจะสองบาทปะเถาจ้ายังไงให้หมดอุ้ยอุ้ย เหรียญหนึ่งร้อยกว่าบาทเอาเด้อุ้ยว่างลุ้นตรงกำไรก้อนโตนี่แหละงึกงักงึกงัก ว่างใน free game แล้วก็ได้แต่ว่างละเออ ว่างกันไปแล้วก็ได้แต่ว่าง โอ้ ฉันว่าง free game แต่มันไม่เข้าเลยจ้ะทุกคนจ้าจะหมด auto อยู่แล้ว นี่หมุนมาเกือบร้อยแล้วนะไม่นับเอ้ยเอ้ยนับนับรวมกับที่กดเองด้วยเนาะ แล้วก็กับ auto เนี่ย อะยังไง ยังไงให้รู้แล้วให้รู้แล้วไปยังเอ้ยมาตั้งแต่ตัวแรกอย่างนี้พี่ก็ดีใจ เออ โอ้ยเย็ดเคบวกแต่ spin เย็ดเป็ด <laughs> โอ้ยบวกแต่ spin เก่งจริงๆป่ะโท เอ้าบวก spin ก็เอาแต่ spin แล้วล่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเอาว่าคูณมันจะจ่ายมาดีหรือเปล่า เนาะ เอา ไป โอ้ยอีกสามหมุน เรียบร้อยจะคูณสามของฉันยังคาอยู่แค่นี้ละเบ็ดหน้าเข้าฟรีเกมจ่ายสิบกว่าบาทโอ้โหคิดได้ไงเนี่ยไอ้หนู เออเป็นไงไม่จ่ายละสิบกว่าบาทจ่ายมาสามสิบโอ้ยากจะตาย เออพวกสปินมา ละทดทงทดแทนกันหน่อย ฟรีเกมเงียบเหงามากจ้ะทุกคนจ้าฉันก็เงียบเหงาตามไปเลยเนี่ยโอ้ เอามาบวกสปินไปก่อน เฮ้ย บาทเดียว ยังไง ตั้งหลายคอมโบให้แค่เนี้ยไอ้หนุ่ม โอ้โห เป็นไง บอกอยากเข้าฟรีเกม เป็นไงล่ะมึง เรียบร้อยโดนแดก ไม่โดนแดกหรอก แต่ว่า มันไม่ มันไม่ใช่อะทุกคนจ้า มันไม่เข้ากันนะ bet แบบ bet ห้าเข้าฟรีเกมห้าสิบบาท มันมีที่ไหนเนี่ย แตกนอกยังจะแพงกว่าเลย โอ้ยสภาพ ยังไงดีจ้ะทุกคนจ้ะ คิดไม่ออกแล้วอะ นั่งเงียบแล้วคิดไม่ออกว่าจะเล่นเท่าไหร่ดี ซื้อฟีเจอร์แม่งเลย มา วัดใจจ้ะทุกคนจ้ะ ไปจะเรียบร้อยคูณเก้าละเอ้ย คูณสามมาคูณเก้าที่ไหนละโอ้ยเบอร์จัดเลยไอ้ฮุกตัวนี้ <laughs> ยังไง เฮ้ย อย่าบอกนะว่าซื้อไปสามร้อยแล้วไม่จ่ายเลยมันจะเกินเกินไปไหมไอ้หนุ่มเออมาเรียบร้อยดอกนี้สิบสี่บาทเป็นยังไงล่ะใช้ให้หมดไหมล่ะมึงอ๋อ โบสปินอะได้อยู่ อ่ะได้อยู่ หกหมุน เหลือห้าละเจ๊ยังไงล่ะคูณไป ฮาเรียบร้อยฮาสวยรู้ฮารู้ฮาราเรียเรียบโอ้ยสี่ร้อยเป็นไงซื้อไปสามร้อยเจ็ดสิบกว่าแตกมาสี่ร้อยเรียบร้อยตรงจ้าที่ฮกเงียบไปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรหรอกนั่งคิดอยู่ว่าอะไรยังไงต่อนี้เราไปไม่ถูก เออเจอ free game แบบ bet bet ห้าละเข้า free game เท่าไหร่นะห้าสิบบาท ซื้อเอาเองยังรวยกว่าเลยจ้ะทุกคนจ้าเอา แต่ว่ามันก็แล้วแต่ดวงเนาะอาจจะซื้อได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่รอบนี้ฮูกดวงดีแตกมาหกร้อยกว่าแต่ว่ามันต้องมี combo อีกสิกดห้าเลย ยังไงแตกเป็นคำว่าอะไรเคดอกนี้เรียบร้อยจะวายเชื่อมแน่ๆแตกเป็นวายแน่ๆเรียบร้อยเปียงดอกนี้คูณยี่สิบห้าเข้าไปสองพันสองร้อยเอ้ยสองพันยี่สิบห้าเอา เว้ยระ super mega ไปจ้าสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทจุดห้าสิบสตางค์ combo ล่างนี่ดีจริงๆไว้สะใจฮู้เราฮู้จอบเออส่วนมากมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้ามันไม่แตกตั้งแต่เริ่มเลยตอนที่เราซื้อ มันก็จะมาแตกทีหลังอย่างนี้แหละเอ้ยทุกคนจ้าเอา ข้อซื้ออีกรอบเพื่อการันตีในดวงของเราว่าหาดวงดีหรือเปล่าวันนี้ไป เท่าไหร่ แพงไปนุ่มแพงไปห้าทำ ย่าห้าทำห้ากำไรให้ตัวเองละสองพันสองไปจ้ะเออ เหลืออยู่หกร้อยกว่าบาทไปไต้วันนี้เอาให้สุดและหยุดที่เจ๊ง <laughs> ไม่ใช่ มาละเจ็ดหมุน ไปละสองสามหมุน ไปละสี่ห้าหมุน คอมโบก็ไม่มี คอมบีก็ไม่มา เดี๋ยวมีหน้ามาบวกเออันนี้ให้อยู่คูณมันเออสวย รอเลยรอเลยคูณห้าแรงๆ คูณห้าเข้าไปละสองร้อยเจ็ดสิบบาทซื้อสองพันมึงจ่ายสองร้อยกูคืนจริงอะเอาจริง กูโกรธเลยแหละ จริงจังดิ แล้วไม่จ่ายจริงดิเออโบสปินมาก่อน เฮ้ย รอบสุดท้าย เออมาหน่อยเออเรียบร้อยห้าร้อยกว่าบาท ยังไงซื้อไปสองพันแล้วก็หมดคอมโบโอ้โห เรียบร้อยฉัน ไอ้เหี้ยขาดทุนจ้าทุกคนจ้าซื้อไปสองพันแตกมาเก้าร้อยก็ โอ้ยงั้นก็ปั้นให้มันขึ้นแบบ สองพันดีกว่าจ้าทุกคนจ้าเอา มาเป็นสามสิบนี่แหละมาคอมโบสวย ยังไงล่ะ สองบาทไอ้บ้าคอมโบเพื่ออะไรเนี่ย โอเคเรียบร้อยสิบยี่สิบสี่บาทแล้วก็ ยังมีอยู่แปดสิบเอ็ดบาทและยังมีอยู่อีกสามสิบกว่าบาทยังมีวายเชื่อมไปดอกนี้เรียบร้อยจะแตกลงมาแล้วมีตัวอะไรโอ้โหไม่มีต่อ ฉันข้อนะจ๊ะเออทุกคนข้อภาวนานะให้เบ็ดสามสิบมันแตกสักรอบนึงอย่างน้อยฉันก็ได้มาสองพันกว่าบาทแล้วว่าขาดทุนหนักมากจ้ะจ้ะอุ้ยสิบสิบแถวแรกแถวแรกสิบมาเรียบร้อยจ้ะทุกคนจ้ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วมีวายเชื่อมไปอีกห้าพันกว่าบาท หกพันสองร้อยหกสิบเจ็ดบาท โอ้ my god ฮุกไม่ต่อแล้วฮุกไม่เออสักรอบนึงไปฮุกจะไปจริงๆแล้วจะรู้จักรอบนี้ อุ้ยกะว่าสองพันเนาะหวังว่ามันจะแตกสักรอบนึงให้ฉันแบบเออได้แบบ ได้แบบมีกำลังใจในการที่แบบ ไปต่อไปเล่นเกมอื่นต่อแต่ถ้ามาแตกมาอย่างนี้แล้วก็ อุ้ยหยุดดีกว่าจะรู้จักใครที่สนใจที่อยากจะเข้ากลุ่มตามพวกมันจะลิงก์โบนัสไทม์นะจะอยู่ใต้คลิปเนาะเป็นลิงก์กลุ่มนะจ๊ะทุกคนจ้ากดเข้าไปได้เลยจะไม่มีอันตรายใดๆแน่นอนแถมไม่เสียเงินค่าเข้ากลุ่มด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้าเอาสำหรับวันนี้ฮุกก็ขอลาไปก่อนนะสวัสดีจ้า กิ้วกิ้วกิ้ว <laughs>